ตัวฉันแค่อยากสบตาดวงดาวและจันทราเรืองแสงที่มันแส
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อครูพี่โมเมนะคะ วันนี้ครูพี่โมเมจะพามาทำกิจกรรมกลางแจ้ง ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกลางแจ้ง เรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ เพลงของคุณครู
จะใช้วันนี้คือเพลงนิ้วโป้งอยู่ไหนนะคะ ขั้นแรกครูจะร้องเพลงก่อน ขั้นที่สองครูพร้อมนักเรียนร้องเพลงพร้อมกันนะคะ ขั้นที่สามครูร้องเพลงพร้อมภาพประกอบ พร้อมนักเรียนทำตามไปด้วยเลยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มขั้นแรกกันเลยนะคะร้องเพลงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะร้องก่อนแล้วค่อยให้นักเรียนร้องตามครูนะคะ นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วนางอยู่ไหน นิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี มือฉันอยู่ไหน มือฉันอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี ค่ะ เรามาเริ่มขั้นที่สองกันเลยนะคะ ขั้นที่สองคือให้นักเรียนและคุณครูร้องพร้อมกันเลยนะคะ นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร นิ้วนางอยู่ไหน นิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีมือฉันอยู่ไหน มือฉันอยู่ไหน อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี ค่ะ เรามาเริ่มขั้นที่สามกันเลยนะคะ ขั้นที่สามคุณครูจะร้องเพลงพร้อมท่าประกอบ แล้วให้นักเรียนร้องเพลงพร้อมท่าประกอบพร้อมครูเลยนะคะ นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดีนิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดีนิ้วกลางอยู่ไหนนิ้วกลางอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดีนิ้วนางอยู่ไหนนิ้วนางอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะ นิ้วนางอยู่ไหนนิ้วนางอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดีนิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดีมือฉันอยู่ไหนมือฉันอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดีกิจกรรมกลางแจ้งวันนี้คือกิจกรรมการละเล่นจ้ำจี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าวิธีการเล่น เรามาวอร์มร่างกายกันก่อนเลยนะคะขั้นแรกให้นักเรียน ดูครูก่อนนะคะขั้นที่สองให้นักเรียนทำพร้อมครูนะคะ เอามาเริ่มกันเลยค่ะท่าที่หนึ่งคือหมุนไหล่ห้าครั้ง ท่าที่สองคือสลัดมือ ห้าครั้งเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สอง สลัดมือห้าครั้งเรามานับพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามสี่ ห้า ค่ะต่อไปเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ ท่าแรกหมุนไหล่นับไปพร้อมกันด้วยนะคะห้าครั้งหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ต่อไปท่าที่สองสลัดมือห้าครั้งนับไปพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม สี่ ห้า เรามาสร้างข้อตกลงกันก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าวิธีการเล่น ข้อที่หนึ่งเด็กดีห้ามแกล้งเพื่อน ข้อที่สองเด็กดีห้ามโกงเพื่อนข้อที่สามเด็กดีทุกคนต้องทำตามกฎและกติกา ค่ะเราสร้างข้อตกลงกันเสร็จแล้วเรามาฟังวิธีการเล่นกันเลยนะคะวิธีการเล่นจ้ำจี้ ข้อที่หนึ่ง การเล่นจ้ำจี้เล่นไม่จำกัดคนหรือ ห้าถึงเจ็ด คนก็ได้ขั้นที่สอง คนร้องเพลงจ้ำจี้ต้องมีหนึ่งคน เรามาร้องเพลงจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกันก่อนนะคะครูจะร้องเพลงก่อน แล้วนักเรียนค่อยร้องเพลงตามครูทีหลังนะคะ จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออ่อนแอนกระแท่นต้นกลุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งไหนผัดเอากระจกไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องกู้ต่อไปร้องตามครูนะคะจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออ่อนแอนกระแท่นต้นกลุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งไหนผัดเอากระจกไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องกู้สามให้ผู้เล่นมานั่งเป็นวงกลมและวางมือลงบนที่พื้น จากนั้นหนึ่งคนร้องเพลงจ้ำจี้มะเขือปอแปะ คนที่ร้องเพลงจ้ำจี้มะเขือปอแปะต้องเอานิ้วมือนิ้วชี้จิ้มลงไปบนนิ้วมือเพื่อน จากนั้นร้องเพลงจ้ำจี้มะเขือปอแปะจนจบถ้านิ้วชี้ไปตกอยู่บนมือเพื่อนของใครให้เพื่อนหักนิ้วมือไว้ในอุ้งมือหนึ่งนิ้ว จากนั้นร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมือใครที่ขาดหายไปมากที่สุดจะเป็นผู้แพ้นะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการสาธิตวิธีการเล่นการละเล่นจ้ำจี้กันเลยค่ะอย่าลืมนะคะกติกาของเราคือ หนึ่ง เด็กดีห้ามแกล้งเพื่อน สอง เด็กดีห้ามโกงเพื่อน สาม เด็กดีทุกคนต้องทำกติกาตามกฎนะคะไปดูวิธีการสาธิตการเล่นกันเลยค่ะ
จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรือเอาะแอ่นกะแท่นต้นคูนสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งไหนผัดเอากระจกไหนส่องเลี่ยมเลี่ยมมองมองนกขุนทองร้องกู้
เราสาธิตการละเล่นไปแล้วนะคะต่อไปประโยชน์ของการละเล่นจ้ำจี้นะคะหนึ่งพัฒนา ทางร่างกายกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ สอง ความคล่องแคล่วว่องไวของเด็กนะคะ สาม ความสามัคคีกัน ต่อไปเป็นขั้นสรุปนะคะก่อนที่เราจะมาสรุปกันเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะวันนี้ครูพามาวอร์มร่างกายคือเพลงหากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพลันนะคะ ขั้นแรกครูจะร้องเพลงให้ฟังก่อนขั้นที่สองครูจะร้องเพลงพร้อมท่าประกอบให้นักเรียนทำพร้อมกันกับครูไปด้วยนะคะ หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งอย่าละวิ่งอะไรกันเราจึงตบมือพลัน ค่ะต่อไปขั้นที่สอง เรามาร้องเพลงต่อไปขั้นที่สองนะคะครูจะร้องเพลงพร้อมท่าประกอบและให้นักเรียนทำตามครูได้เลยนะคะ หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งอย่าละวิ่งอะไรกันเราจึงตบมือพลัน ค่ะ ต่อไปเรามาฟังสรุปกันเลยนะคะ วันนี้เด็กๆได้ความรู้อะไรบ้างคะ อ่า ได้การเล่น กิจกรรม การละเล่นจ้ำจี้ ได้ร้องเพลงกับเพื่อน แล้วก็ได้ความสามัคคีกับเพื่อนด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมไว้ให้นักเรียนเล่นเพียงเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ